สวัสดีครับ พบกันในคลิปวิดีโอที่ 26 นะครับ หัวข้อ 3.12.1 นะครับ การติดตั้งไม้ตีรัง การติดตั้งไม้ตีรังมีหลายแบบนะครับ ที่นิยมคือการติดแบบสลับและแบบขนาน ซึ่งทั้งสองแบบไม่มีความแตกต่างในเรื่องของการเข้าอยู่อาศัยของนกนะครับ ฟาร์มที่ประสบความสำเร็จจากการติดตั้งไม้ตีรังของทั้งสองแบบมีความต่างกันบ้างในเรื่องของความสวยงาม ความแข็งแรง และจำนวนมุมที่นกเกาะทำรัง การติดตั้งแบบสลับจะได้รังมุมมากกว่าการติดตั้งแบบขนาน การติดตั้งไม้ตีรังให้ไม้ชิดกับเพดานให้มากที่สุดไม่เกิน 5 มิลลิเมตรนะครับ บางช่วงที่เพดานไม่เรียบอาจจะห่าง 10 มิลลิเมตร จากข้อมูลภาคสนามพบว่าฟาร์มหลายแห่งที่ติดตั้งไม้ตีรังไม่แข็งแรงนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปไม้เลื่อนลงมาประมาณ 10 มิลลิเมตร นกที่ทำรังหนาแน่นจะค่อยๆย้ายไปเกาะทำรังในพื้นที่ที่ไม้ชิดเพดานมากกว่า เมื่อแก้ไขให้ไม้กลับมาชิดเพดานเหมือนเดิม นกจะย้ายกลับมาทำรังที่เดิมนะครับ ก่อนนำไม้ขึ้นติดตั้งควรขัดทำความสะอาดอีกครั้งนะครับ หลังจากรับไม้มาจากโรงเลื่อย เมื่อติดตั้งแล้วให้ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดบิดมันมาเช็ดอีกรอบเพื่อทำให้ไม้สะอาดไม่มีฝุ่น ด้วยไม้ที่สกปรกนกใหม่มักไม่เกาะทำรัง ไม้ที่สะอาดและเกาะง่ายจะทำให้นกเกาะทำรังได้รวดเร็วกว่านะครับ การตีไม้ตีรังไม่ว่าจะเป็นแบบขนานหรือแบบสลับมีการวางไม้2แบบคือไม้ขวางและไม้แนว ไม้ขวางคือไม้ที่ตีขวางแนวการบินของนก ไม้แนวคือไม้ที่ตีตามทิศทางการบินของนก ไม้ขวางนิยมตีให้มีระยะห่าง 35-50 เซนติเมตร ขณะที่ไม้แนวนิยมตีระยะห่าง 100-120 เซนติเมตรนะครับ จากรูปนะครับ อันนี้คือไม้ แนวนะครับ ไม้แนวก็คือ อยู่นี้นะครับ แบบนี้คือไม้แนวนะครับ ไม้ขวางนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ ไม้ขวางแนวนี้ นะครับ ไม้ขวางนะครับ นกก็จะบินเข้ามา ตามลูกศรนะครับ ฉะนั้น ก็จะมีการตี2แบบก็คือขวางกับแนวนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นการตีไม้แบบสลับที่นิยมในฟาร์มนกปัจจุบันนะฮะ เราจะตีกันแบบนี้ที่นิยมใช้นะครับ เมื่อตีสลับแล้วนะครับ ก็จะได้รังกระเทยก็เป็นลักษณะแบบนี้ที่เกิดตรงมุมนะครับ รังเปลวก็คือเกิดที่ไม้มีลักษณะการตรงแบบนี้นะครับ รังมุมนะครับที่เกิดจากมุมที่ไม่มีไม้ปิดมุมนะครับ อันนี้คือไม้ขวางนะครับ ก็คือแผ่นนี้นะครับ อันนี้ก็คือไม้แนวนะครับ ไม้แนวนะครับ แล้วก็ไม้ปิดมุมก็คือตัวนี้นะครับ อันหนึ่ง ในยุคแรกไม่มีการตีไม้ปิดมุมนกใหม่มักจะเลือกทำรังที่มุมก่อน รังนกที่ได้เป็นรังสามเหลี่ยมมีราคาถูกเมื่อเทียบกับรังนกที่เป็นรังเปลว คือรังถ้วยครึ่งซีกนะครับ เจ้าของฟาร์มนกส่วนใหญ่ได้พัฒนาโดยการตีไม้ปิดมุมเพื่อให้รังที่ ได้เป็นรังที่มีมุม 45 องศารังกระเทยนะครับที่เราเรียกกันนะครับซึ่งราคาแพงกว่ารังสามเหลี่ยมมากแต่การตีปิดมุมจะทำให้มีช่องว่างระหว่างไม้มุมมักเป็นที่หลบซ่อนของแมลงสาบที่เข้าไป กินรังนก ซึ่งต้องตีปิดใต้ไม้มุมเพื่อไม่ให้เป็นที่หลบซ่อนของแมลงสาบแต่ถ้าใช้ไม้ปิดมุมแบบตันการตีปิดมุมติดไม้มุมก็ไม่จำเป็นแต่ต้นทุนในการสร้างฟาร์มก็จะสูงขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับลักษณะการตีแบบสลับนะครับฟาร์มนกในอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการตีแบบไม้ แนว แบบขนานหรือแถวนะครับฟาร์มนกอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ แล้วก็อันนี้เป็นรังนกจากการตีไม้แบบขนานหรือแถวนะครับฟาร์มนกอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับอันนี้ก็เป็น ลักษณะการหลุดร่วงของไม้ที่เรายึดแบบไม่หนาแน่นนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูตัวอย่าง นะครับ โอเคตัวอย่างแรกนะครับฟาร์มนี้มีรังนกอยู่ภายในฟาร์มประมาณ10,000 กว่ารังนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับสังเกตว่าด้านขวานี้นะครับ ไม้เริ่ม เลื่อนลงมานะครับจากอายุการใช้งานนะครับจะสังเกตว่านกเริ่มเบาบางลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ เจ้าของฟาร์มก็เลยต้องทำการที่จะต้องดันไม้ชุดนี้ขึ้นนะครับเพื่อให้กลับเข้าไปชิดเหมือนเดิมนะครับนกก็จะอยู่กันอย่างแน่นเนี่ยคือโซนที่นกที่ไม้ชิดนะครับนกยังอยู่ปกติแต่โซนที่เริ่ม ไม้เลื่อนลงมานะครับก็จะ นกก็จะเริ่มหายไปทีละรังสองรังด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับลักษณะของการที่ไม้มาเลื่อนลงมาแล้วนกหนีนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราติดปิดมุมนะครับแล้วก็ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างไม้มุมนะครับนี่คือแมงสาบนะครับที่เข้าไปหลบซ่อนอยู่ในช่องว่างระหว่างมุมนะครับ นี่นะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อกำจัดแมลงสาบแล้วนะครับนี่คือแมลงสาบที่ได้จากการกำจัดนะครับที่เข้าไปหลบซ่อนในไม้ปิดมุมนะครับ โอเคนะครับผมได้ไอเดียนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันในหัวข้อต่อไปนะครับ 3.12.2 การติดตั้งไม้ตีรังและอุปกรณ์ยึดนะครับอันนี้มีความสำคัญพอสมควรแล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ